เอาเพื่อนนั่นบ่มาบอกคือพยายามเข้ามาให้เพิ่นอีก
ากนี่เที่ยแรกเลยครับ งวดแรก
เที่ยแรกก็เข้าเลย
ครับ
เทื่อแรกนะคะ
งวดที่สองเพิ่นเพิ่นบอกไปแอดการ์
พี่น้องเก้าแปดนะคะ
บอกมาแล้วครับงวดที่สองบอกมาแล้วบอกเมื่อวาน
บอกแล้ว ดูโชคดีตัวเฮามื้อนี้
สิบ สิบหกพฤศจิกายนนี่ให้มาแล้วเพิ่นให้เมื่อวาน
อืม
ออกหัวได้ตัวนี่
บอก ซัดคักอีหลีเริ่มแล้วโอ้ยคือบอกเลย
แอดการ์ได้ถามบ่คือเพิ่นตั้งเว้า
เพิ่นบอกออกมาเลยครับ
โอ
เพองว้ดก่อนนี่เพิ่นบอกแปดเก้าเพิ่นก็ย่างเด่นอยู่เนี่ยแปดเก้าแม่นครับ
เรียนอยู่ผู้เดียวเว้าเองจั่งซี้แม่นบ่
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเพิ่นก็ย่างกลับไปกลับมาก็เลยบ่ได้อัดคลิปรอบแรกๆมานี้อ้ายเพิ่นเพิ่นได้ยินเจ็ดแปดเก้าก็เลยแม่นแม่นบ่ผมก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยซ้อมไปซ้อมมาเพิ่นเว้าอีหลีบัดนี้
อา
หาโทรศัพท์ ไปรอถามเพิ่นอยู่ในห้อง
ค่ะ
ถ่ายอยู่ประมาณห้าคลิปค่อยสิได้สามสิบวิ
เพราะว่าเด็กน้อย
แม่นครับ
มันแต่งเอาบ่ได้เนาะต้องรอให้เพิ่นเว้าเอง
แต่งบ่ได้ ครับถ่ายอยู่ประมาณโอ้ยถ่ายหลายคลิป
บัดนี้ที่ว่าต่องวดนี่เพิ่นก็เล่นเว้าอยู่ผู้เดียวคือกัน
ครับเล่นเว้าอยู่ผู้เดียว ครับ
อืม
เล่นอยู่หน้าปู่องค์ใหญ่มันไปจับคล้ายๆเล่นไหลูกปิงปอง
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ไปกวนๆแล้วก็จับขึ้นมายกขึ้นมาสี่มันว่า
อืม
อืม
แล้วก็วางลงจับขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีกห้ามันว่าชัดเลย
อ๋อ
ผมก็เลยว่าเอ้าบ่ได้คลิปเสียงผมก็สิซื้อเลยว่าจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวรอเพิ่นย้ำให้อีก
ค่ะ
เพิ่นเล่นที่นาปูนี่บ่ครับ
คันเพิ่น ครับเล่นอยู่หน้าปู่องค์ใหญ่ครับ
แต่ว่า
แม่เพิ่น
อั่น ถ่ายบ่ทัน
ครับถ่ายบ่ทันเพราะว่าติดถ่ายคลิปอิหยังอยู่เนี่ยครับก็เลยบ่ได้ถ่ายถ่ายบ่ทันเพราะว่าเพิ่นเว้าเที่ยเดียวจบไปเลย
ค่ะ แล้วก็เซยเล่นแนวใหม่ไปเลยจั่งซี้แม่นบ่
เฉยเลยครับ
สี่ห้าบ่เอกะ
ครับสี่ห้าตัวเดียว
อืม
สี่ห้าตัวเดียว
สี่ห้า
ตรง
พี่น้อง
ตัวเดียวโคโล
กับบ้านเลขที่อีกแล้ว
งวดวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกาสองห้าหกแปด
ก็รอเพิ่นเพิ่นย้ำให้ สิ ซ้อมๆเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิย่างเพิ่นสิเว้าอีกบ่
สี่หา
ครับสี่ห้าตัวเดียว
เบ้าที่เดียวบ่ครับ
เว้าเที่ยเดียวครับผม
น้องมิลินบ่ครับ น้องมิลินเนาะครับเนาะ
น้องมิลิน
ครับน้องมิลินเด็กหนึ่งขวบนะครับ
เด็กหนึ่งขวบเด็กมีเซนส์เอาพี่ให้แม่นะแม่ละอืม
ครับ อันนี้เป็นลูกสาวของแอดการ์นะครับ
ปล่อยพอแล้ว
ครับผม
ต่อไปนะครับ โตเดียวหนึ่งปีพิษสองเถื่อนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับ เด้อแอดการ์นะครับ เพิ่นจะ
เลขตัวเดียว
ให้โตใดโตเดียวหนึ่งปีพิษสองเถื่อนะครับ
ตัวเดียวกับเพิ่งเฮ็ดเมื่อคืนนี่ได้ครับ ตัวเดียวกัน
ครับ
เป็นสูตรบ่ครับ
ตัวเดียว
เป็นสูตรบ่ครับ
เป็นสูตรครับผม
เป็นสูตรนะครับเนาะ
สูตรตัวเดียว
งวดที่ผ่านมาให้ตัวใดก็ครับแอดการ์
วันที่ผ่านมาให้เจ็ดครับ
เจ็ดโตเดียว
เจ็ดตัวเดียว
ครับบ่ผาดเนาะครับเนาะ
มาแปดเจ็ดมาเจ็ดลางครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาแล้วครับผมบัดนี้มาตรงกับลูกสาวตัวหนึ่งอยู่ก็โอ้ยจะสิแอดใหม่ก็สินำเอาคักแล้วบัดนี้
มั่นใจได้บ่ครับ
แต่บ่ทันได้รู้ว่ามาบนหรือมาล่างเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวต้องคัดอีกว่าจะมาบนหรือมาล่าง
สมมุติว่าคัดนี่ปู่ย่ามาเข้าฝันหรือว่าเราคิดเอง
คัดตามสูตรครับ
อ๋อ คัดตามสูตร
ครับ คัดตามสูตรว่ามันจะเป็นบนหรือล่าง เพราะว่างวดก่อนนี่มันบนกับล่างมันส่ำกัน
ครับ
ครับก็เลยเอาเทิงบนเทิงล่าง
ผมก็คิดว่าพวกปู่ย่ามาเข้าฝัน เอาตัวนี้เด้อเพิ่นมาบอกจั่งซี้จักเทื่อบ่ครับ
โอ้คันปู่ย่ามาบอกนี่เจ้าเจ้านี่หงายหลังกันเลย
ครับ
ครับ คือเพิ่นพาเพิ่นพาผมไปเบิ่งไอ้ตำลาวก็บอกเพิ่นพาไปเบิ่งเป็นตัวเลยออกตรงๆ
ครับ
ครับ ไปเบิ่งรัฐบาลไทยก็ออกตรงๆครับ
อืม
แต่มันนานๆได้ครั้งหนึ่ง
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ
มา เพิ่นพาไปเบิ่งเลยครับ เป็นผู้ชายใส่ชุดขาว พาไปนั่งเบิ่งผลสลากออกเลย
ครับ
ไปหน้ากองสลากเลยบ่ค่ะ
ครับไปนั่งเบิ่งเลยครับ
เบิ่งเขาเจ้าหมุนเลยพู้นแหล้ว
ครับ
เนาะคันเพิ่นพาไปนี่เป๊ะ
เอะเลยครับ แต่วันเสาร์น่ะเพิ่นพาไปเบิ่งกองสลากลาว แต่เพิ่นพาเบิ่งวันจันทร์พุธศุกร์ผมจำบ่ได้จักตัว <laughs> ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป
เพิ่นพาไปเบิ่งวันเสาร์
ก็ไปวันเสาร์วันจันทร์เพิ่นสิเขียนใส่กระดาษมาให้เลย
ครับ
วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ผมจำบ่ได้จักตัวมันหลายโพด
ครับ
แสดงว่าคือเพิ่นบ่ให้คันเป็นแบบนี้เนาะ
ก็เลย ครับเพราะว่าจำบ่ได้
ค่ะ
ครับ
คันสิได้นี่คือเราต้องจำได้หมดแม่นบ่แอดการ์มันจั่งค่อยสิแม่น
แม่นครับผม ว่างวดนั้นเพิ่นพาไปเบิ่งน่ะมันมัน39ล่าง ออกออก39ดีใจเฮจนเลยสอีก อีกทางหลังบ่ได้ฟัง
ครับ
มาดีใจก่อน ก็เลยได้
เอา สำหรับแนวทางโตเดียวของแอดการ์ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ได้โตใดครับเนี่ย
ได้ห้าครับ
ห้าโตเดียว
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
อืมครับ
ห้าตัวเดียวเนาะ
แต่ยังบ่จับคู่ให้แม่นบ่ครับ
ห้าตัวเดียวได้ตัวใดก็ค่ะ
บ่ทันได้จับคู่ได้ห้าครับ
ตัวเด่นมันบ่ค่ะ
อ่าตัวเดียวเลยบ่ครับ
ห้าตัวเดียวคือเก่าครับเพราะ
ตัวเดียว
เลขตัวเดียวได้ห้า
ว่า ครับ
ได้ห้าโคโลคือเก่า
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดทุกงวดสิได้ตัวเดียวตลอด
ครับ
โคโลคือเก่า
เลขตัวเดียวมาแล้วพี่น้อง
เลขตัวเดียวแอดก้า
แอดการ์ยังบ่จับคู่แม่นบ่
หนึ่งปีผิดสองเทื่อมาเด้อครับ
บ่ทันได้จับครับ
เด้อ
หนึ่งปีผิด
เข่าของน้องมีลิ้นไว้แล้วตัวหนึงแล้ว
สองครั้ง
ครับ
พี่น้อง หนึ่งปีนี่พิษสองเทื่อบ่ค่ะ
ครับ ตั้งแต่เฮ็ดมาจากมกราผิดสองเที่ยครับ คันซื้อเป็นซื้อเก่งคือเพิ่นก็สิรวยคือว่านั่นแต่ซื้อบ่เป็นคือเพิ่น
แต่เฮาก็ถือว่าได้หลายเป็นล้านคือกันแม่นบ่
ครับ ครับ เราสนับสนุนไอ้สลากกินแบ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เอามาแบ่งปันให้ผู้เพิ่นว่าเพิ่นมีตัวตัวเดียว
ตัวดีของเพิ่นเนาะ
มาจับใส่กันครับ
ไผมีตัวดีก็มาจับใส่ของแอดการ์เด้อพี่น้อง
ตัวในใจนะคะของ FC นะคะ
ครับ
เอามาจับใส่ของแอดกา
จับคู่นี่ได้ไปค่ะ
จับคู่บ่ทันได้ครับผม
อ่าพิมพ์รอเด้อพี่น้อง
เพราะว่าติดบุญสองมื้อแล้วครับ
ค่ะ
ติดบุญ
นะครับ ติดบุญในบ้าน
ไปทำบุญซะก่อนนะครับเนาะ
คัน
เอา FC
คันไปแล้วมันสิ
คู่พิมพ์รอก่อนนะคะ
เบิ่งตัวเดียวแอดกาไว้ แล้วก็ไปเบิ่งล่อเบิ่งอีกอาจารย์หนึ่งที่แม่นๆทางกาฬสินธุ์เด้อ
ครับ
แล้วมันสิ
เอาไปจับใส่ก็ได้เนาะอันนั้นเพิ่นก็โต
แล้วมันจะตรงกันบ่เนาะ
นะมารอลุ้นน้ำกันนะครับกาฬสินธุ์ก็ยังมาฮอดอยู่นะครับ
โตวิ่งเพิ่นก็แม่นคือกันก็เอามาจับใส่กัน
ครับผม
ลองเบิ่งเนาะ
อ๋อ งวดก่อนที่ว่าเพิ่นให้
เก้ากับแปด
เก้ากับแปด
คันมาจับใส่เจ็ดมันก็แปดเจ็ดเห็นบ่
โอ้ คันแม่นเอาเจ็ดไปใส่เจ็ดแปดเก้าถูกทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
โอ้
แต่ว่ามันจังไดมันก็ถืออยู่แล้ว
ย
เพราะว่าเฮาก็ถือทั้งสองฝั่งแต่ว่าคำสำหรับตัวเดียวนี่คือเฮาบอกให้
ครับ ครับ
FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเฮาก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเฮาก็การันตีบ่ได้ว่ามันสิถือสิมาแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็ลองไปเบิ่งว่าของแอดการ์ตัวเดียวกับของอาจารย์ที่เพิ่นดัง ๆ อยู่ทางกาฬสินธุ์ที่ FC รอคอยอยู่เพิ่นก็แม่นเพิ่นก็การันตีของเพิ่นแต่ว่า
ค่ะ
FC เห็นแล้วล่ะว่าเพิ่นแม่นอีหลีก็ลองเอามาจับใส่กัน
ครับผม
อันนั่นก็โตเดียว อันนี้ก็โตเดียวเอาลองเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
ตอนนั้นรอรอแต่อันนั้นแล้วก็มาจับใส่อันนี้นั่นล่ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ครับ ใกล้แล้วบัดนี้
รอเบิ่งพี่น้องพิมพ์รอนะคะ
จับจุดให้มันถึกเนาะ
ใกล้ ครับ ใกล้สิได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
ครับเตรียมเฮ่
เนี่ยกันแม่นเอามาจับใส่กันเนาะ
เฮ่เลยนะครับ
แม่นครับ ถ้าแม่นเอาไปจับใส่กันนี่โอ้
เอาเอาง่ายๆไงคันคนมาอยากได้ แต่ว่าคันคนมาอยากลงทุนหลายตัวนะ
ครับ
แต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็ตัวเลขเพิ่นคำนวณเพิ่นก็แม่นกับเป๊ะคือกันเพิ่นเห็นของแอดการ์ของพ่อถนอม เพิ่นก็จะเอาไปจับใส่กันเพิ่นก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างได้โชคอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับผม
กดใส่ไปเลยครับ
อ่ะสำหรับแนวทางแอดการ์ตัวเดียวนะคะ ก็คือ
ห้าครับ
ห้าแล้วก็
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
ของน้องมิลินบอกต่องวดคือ
สี่ห้าครับ
สี่ห้าเด้อ FC
สี่ห้า
สี่ห้า
น้องมิลินสี่ห้าของแอดก้าห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียวนะครับ
อ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณแอดการ์หลาย ๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก้า
ครับ
ที่ยึดสองเสือ
ย่ำน้องมิลินนี่นะครับกล้าตัวไหนก็
มากเลยนะครับได้ห้าโตเดียวนะครับ
เอาก่อนให้เพิ่นปิดกัน
6 พฤศจิกายน
น้องมิลินนะครับผมได้สี่
ครับ
ประการ
ห้าครับ
สี่ห้า
สี่ห้าตัวเดียวต่องวดครับ
ของเอ็นก้านะครับ ตัวเดียว
ของผมห้าตัวเดียวครับผม
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียวนะครับ
เอาพิจารณาเอาด้วยครับพี่น้อง
ครับตั้งแต่มกรามาหลุดสองงวด
สำหรับเลขตัวเดียว
ครับผมเลขตัวเดียว
ครับ
โอ้แม่นเยอะเลยครับพี่น้อง
ทำสถิติรอทำสถิติว่าปีนี้สิรู้จักงวด
เอา ลูกอันอาจารย์สามารถ
ครับ แต่ต้องลุ้นน้ำกัน
ครับ
อีกแค่สามงวด
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางนะคะ
ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
แอดการ์
ครับผม
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวมางวดก่อนเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
มาเจ็ดลางนะครับงวดนี้ได้มาแล้วครับผมได้มาแล้วก็ต้องรอนะครับ ผมได้ห้าครับผมห้าตัวเดียวเฮ็ดมาจากมกราเพิ่งหลุดสองงวด
เนี่ยค่ะหนึ่งปีหลุดสองครั้ง
ครับ หนึ่งปีหลุดสองครั้งครับ
หนึ่งปีหลุดสองครั้ง
ห้าตัวเดียวจับคู่ให้ไปนี่แอดก้า
บ่ทันได้จับครับผม
แล้วลักล่ะอยู่บอยู่ข้างเทิงหรืออยู่ข้างล่าง
ลักก็บ่ทันได้ได้ครับพอดีติดบุญ <laughs> เลยบ่ได้เฮ็ดลักครับ
เดี๋ยวจับคู่ค่อยมาเอา
เอาตัวเดียวไปก่อน
ครับผมเอาตัวเดียวก่อนนะครับผมได้ห้าตัวเดียวนะครับผม
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียวครับผม
เอาไปก่อนตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อห้าตัวเดียว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ